มาแล้วจ้ะ แกงเห็ด แกงเห็ดขอน ปรุงเครื่องเรียบร้อย ให้มาดูหน้าตาให้อยากกัน เนี่ยแบบนี้ แบบนี้นิวก็เอากินกับไอ้นี่นะจ๊ะ กินกับไอ้นี่ได้ ขนมจีน คือตำพริก ใบมะกรูด เห็ดขอนนะจ๊ะ เห็ดขอนบ้านเรานะ หอมปลาร้าอุ้ยอุ้ย พอเดือดแล้วก็หรี่ไฟ หรี่ไฟลง ให้มันแรงหลาย แล้วก็ใส่นี่ ชะอม เห็นปะ สีสันจะแซ่บปะ แกงเห็ด ง่าย ใส่เห็ด ใส่ข้าวเหนียวตำพริก ต้มน้ำตำพริกใส่ใบมะกรูด แล้วก็ นิวปิดไฟแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดกับไอ้นี่ บวบ พอมันเดือดปุ๊บ ใส่ แล้วก็ปรุงรส น้ำปลาร้ากับชูรส รสดี แล้วแต่ แซ่บ เห็นปะ ไปกินข้าวกันจ้ะ วันนี้กินข้าวกับปลาร้าสับ ไป ไป